ชุมชนหมู่บ้านสาวถี เป็นแหล่งที่มีศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณีที่น่าสนใจ สถานที่ที่สำคัญและมีชื่อเสียงในชุมชนแห่งนี้ คือ วัดชัยศรี ซึ่งมีฮูปแต้มบนฝาผนังที่เล่าเรื่องราวของสังสินไซ อยู่ทั้งภายนอกและภายในสิม วัดชัยศรีนับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดขอนแก่นอีกด้วย ซึ่งห่างจากตัวเมืองขอนแก่นเป็นระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร
บ้านสาวัตถีที่มาของมันแต่ก่อนบ่เพิ่นบ้านบ่ชื่อบ้านสาวัตถีสิเป็นบ้านสาธีบ้านสาธีเนี่ยเพราะว่าสาวัตถีนี่มันสิมีแต่สา สามันต่อกันต่อต่อต่อกันมา เลยเอิ้นว่าบ้านสาธีแต่ต่อมาก็เลยออกจากสาธีมามีคนมาตั้งขึ้นว่าบ้านสาวัตถีบ่แม่นสาวะ สิมาขึ้นเป็นบ้านสาวัตถี ก็ช่วงของสมัยหลังจากคนใหม่มาปกครองเลยว่าจากเก่าซื้อมันมวนเลยมาตั้งเป็นบ้านสาวัตถีบ้านสาวัตถีแต่หังบ่ถิ่มสาวัต ไปตั้งโรงเรียนขึ้นไว้ก็คือสาวัตถีแล้วก็สาวัตถีราชลังสฤษดิ์นี่เป็นที่มาของสาวัตถี ที่ไปที่มาของสิมและโบสถ์เพราะว่าโบสถ์เนี่ยมันสิเกิดขึ้นหลังจากตั้งวัดแม่นบ่ล่ะตั้งวัดแล้วจึงสิมีการตั้งโบสถ์ตั้งโบสถ์นี่ขึ้นมาแต่ก่อนเพิ่นบ่เอิ้นโบสถ์ดอกเพิ่นเอิ้นแต่สิมไทบ้านรวบรวมกำลังไทบ้านมาเฮ็ดสิม เฮ็ดสิมนี่ก็สิบ่ได้ไปซื้อดอกซุ่มอิฐซุ่มหยังเขาเจ้าสิพากันเอาดินมาก่อเอา เอามาปั้นแล้วก็พากันเผาเฮ็ดเป็นดินเพิ่นเอิ้นดินอิฐ ก็ขึ้นสร้างเป็นสิม ครูบาอ่อนสาเป็นผู้พาไปบ้านสร้างบ่ได้จ้างสร้างมา ภาพวาดที่ประกบรอบสิมนี่คือเป็นภาพวาด ของนิทานเรื่องสินไส้ เพิ่นเอิ้นสังสินไส้รอบบทสิจบเรื่องเลยจ้างแต่เริ่มต้นสิให้สินไส้นำหาว่าจนฮอดกลับได้เมียไออามามาแต่งงานกับยักษ์นี่คือภาพวาดเรื่องของอยู่ข้างโบสถ์มันเป็นเรื่องของสินไส้โดยเฉพาะ
สวัสดีครับ ผมนายพานุวิทย์มาพลัมนะครับ ผมเป็นไกด์ประจำชุมชนสาวัตถีที่สิมวัดชัยศรีนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมเรื่องราวของสินไซที่อยู่บนสิมวัดชัยศรีของเรานะครับ วันนี้เรื่องราวที่ผมจะพามาชมเป็นช่วงในตอนสินไซตามเอาอาครับผมที่มีอยู่ เก้า ด่าน ด่านแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นในช่วงของภาพนี้ครับผม ด่านแรกก็คือด่านงูซวงครับผม งูซวงก็คืองูที่มีขนาดใหญ่คำว่าซวง เป็นคำในภาษาอีสานที่บอกถึงลักษณะความยาวครับผม สินไซก็เข้าไปต่อสู้แล้วก็ชนะงูซวงในด่านแรกมาได้ หลังจากนั้นที่ได้ชนะมาครับผมก็ได้มาพักแล้วก็ปรึกษากับพี่ๆว่าจะเดินทางยังไงต่อ สินไซก็เดินทางต่อพร้อมกับสังทอง พี่ๆอีกหกคนก็ได้อยู่ที่นี่กับสีโหครับผม ในส่วนของด่านที่สองนะครับก็คือด่านยักษ์กันดารในบริเวณของด้านนี้ครับผม ยักษ์กันดารเองคือยักษ์ที่อยู่ในบริเวณความคำว่ากันดารครับผมคนที่แต่งเรื่องก็เลยตั้งชื่อว่ายักษ์กันดารสินไซก็เข้าได้ไปปรึกษาว่าขอผ่านทางได้ไหมทางยักษ์กันดารเองก็ไม่ยอมให้ผ่านแล้วก็จะจับสินไซกิน สินไซก็เลยต้องฆ่ายักษ์กันดารแล้วก็ข้ามแม่น้ำมาด่านที่สามครับผม ครับผมด่านที่สามที่สินไซต้องมาเจอคือด่านช้างฉัตรทันครับผมก็คือบริเวณของเสาต้นนี้ที่เป็นรูปช้างครับผมช้างฉัตรทันคือช้างเผือกที่มีบริวารช้างเป็นแสนแสนเชือกครับผมสินไซก็เข้าไปต่อสู้สู้ยังไงก็ไม่ได้จนกระทั่งต้องใช้ศรศิลป์ที่ติดมาแต่กำเนิดครับผมยิงไปที่ตัวของพญาช้างฉัตรทันช้างฉัตรทันที่เป็นช้างก็เลยสามารถทนบาดแผลได้ครับผมแล้วก็ ยอมให้สินไซผ่านด่านโดยเป็นพาหนะให้สินไซครับผมสินไซก็ได้ข้ามน้ำมาด่านที่สี่ครับ ครับผมด่านที่สี่ที่สินไซต้องมาเจอก็คือด่านยักษ์สี่ตนในตรงเสาต้นนี้นะครับก็คือด่านยักษ์สี่ตนเองพอเจอกับสินไซก็เข้ามาโจมตีสินไซทั้งสี่ตนสินไซเองก็ต้องต่อสู้ทั้งสี่แล้วก็สามารถชนะเดินทางข้ามแม่น้ำโดยให้สังทองแปลงกายเป็นเรือให้ครับผมแล้วก็เดินทางไปที่ด่านที่ห้าครับ ครับผมในส่วนของด่านที่ห้าเองก็คือด่านยักษินี ยักษินีเองก็คือด่านยักษ์ผู้หญิงที่พอเจอสินไซเองก็ตกหลุมรักสินไซแล้วก็แปลงกายเป็นสาวสวยมาหลอกล่อสินไซครับผมสินไซที่ดูลาดลาวแล้วว่าไม่ไม่น่าจะใช่คนแน่นอนก็เลยเดินถอยห่างออกมาแล้วก็ขึ้นเรือสังทองไปยังด่านต่อไปครับผม ในส่วนของด่านที่หกนะครับด่านที่หกก็คือด่านนารีผลหรือต้นนารีผลต้นนารีผลคือต้นไม้ที่เกิดตามธรรมชาติแล้วผลที่จะออกมาจะเป็นผู้หญิงครับผมพญาธรที่ พบว่าต้นไม้ต้นนี้ไม่มีเจ้าของก็เลยยึดเป็นของตัวเอง ในส่วนของสินไซหลังจากที่เดินทางจากด่านที่ห้ามาด่านที่หกก็พบต้นนารีผลแล้วก็เข้ามาดอมดมครับผมเสร็จปุ๊บพญาทองที่เป็นเจ้าของเองก็เลยเกิดความหึงหวงก็เลยเกิดการต่อสู้กันสินไซก็ชนะมาได้ครับผมโดยการใช้พระขันตัดคอแล้วก็ขึ้นเรือสังทองมาที่ด่านที่เจ็ดครับผมด่านที่เจ็ดเองนะครับก็คือด่านยักษ์อัศมูขี ยักษ์อัศมูขีนะครับก็คือยักษ์หน้าม้าที่พอเจอกับสินไซก็อุ้มสินไซเพื่อจะไปเป็นสามีสินไซก็เลยต้องใช้พระขันหรือดาบเองเนี่ยตัดไปที่ศีรษะแล้วครับแล้วก็ฆ่ามาได้ครับผมระหว่างทางมาด่านที่แปดเองสินไซก็พบกับต้นกระปะพฤกษ์หรือต้นสมปรารถนาที่อยู่ทางด้านบนครับผมสินไซก็เลยได้ปรารถนาขอที่จะเอาเสื้อผ้าชุดใหม่มาใส่ครับผมหลังจากที่ได้เสื้อผ้าชุดใหม่แล้วก็ลงมาที่เมืองกินนารีในด่านที่แปดสินไซได้พบกับนางเกียงคำนางเกียงคำเองเป็นเหมือนธิดาของพระยาที่ปกครองเมืองกินนารีอยู่นางเกียงคำก็คือกินนารีตัวหนึ่งที่สินไซพอเข้าไปในเมืองเนี่ยก็หลงรักแล้วก็สมสู่กันอยู่ เจ็ดแปด วันสังทองที่เดินนำหน้าไปก่อนเองเนี่ยก็เลยต้องกลับมาตามสินไซให้กลับไปตามเอาอาครับผมสินไซเลยได้สติกลับมาแล้วก็กลับไปตามเอาอาในด่านที่เก้าก็คือด่านยักษ์กุมพันธ์ครับผม ผมในด่านที่เก้าเองหรือด่านยักษ์กุมพันธ์เนี่ยสินไซหลังจากมาจากเมืองกินรีก็เข้ามาที่เมืองมารอโนราชครับผมหลังจากที่เข้ามาปุ๊บก็พบกับปราสาทหลังใหญ่เข้าไปสำรวจก็พบกับนางสมนทาครับผมก็เลยได้ไกล่เกลี่ยกับนางสมนทาจนรู้ว่าสินไซคือลูกของพญากุศราชที่เป็นพี่ชายของนางสมนทาครับผมนางสมนทาเองก็เลยยอมกลับมาด้วยแต่ในจุดๆนั้นแล้วเนี่ยนางสุมณฑาก็ได้หลงรักยักษ์กุมพันธ์ไปแล้วครับผมก็เลยขออยู่ที่นี่ก่อนโดยการถ่วงเวลาให้ยักษ์กุมพันธ์กลับมาพอยักษ์กุมพันธ์กลับมาเสร็จก็เลยเอาสินไซเนี่ยไปซ่อนในกองดอกไม้ครับผมเพราะว่าเหมือนนางสุมณฑาเองเนี่ยอยากลายักษ์กุมพันธ์ก่อนหลังจากที่ยักษ์กุมพันธ์หลับเสร็จสินไซก็ออกมาจากกองดอกไม้แล้วก็พานางสุมณฑามาซ่อนไว้ในถ้ำครับผมและสินไซก็เข้าไปฆ่ายักษ์กุมพันธ์สงครามเลยเริ่มต้นขึ้นครับผม ครับผมภาพนี้ก็คือภาพที่สินไซเข้ามาทำสงครามกับยักษ์กุมพันธ์ครับผมหลังจากที่สินไซเองได้ต่อสู้แล้วก็ชนะยักษ์กุมพันธ์มาได้ก็เลยเข้าไปที่เมืองบาดาลเพื่อจะไปเอานางสีดาจันทร์ครับผม ในฝั่งของเมืองบาดาลเองสินไซก็ได้เข้าไปเล่นสกาที่เป็นการพนันเพื่อจะแย่งชิงเอาเมืองบาดาลที่สินไซได้พนันไว้ในรอบแรกหลังจากที่ชนะมาได้ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนคำที่จะเอาครับผมก็คือสมบัติที่จะเอามาได้ก็คือเปลี่ยนจากเมืองมาเป็นนางสีดาจันทร์ทางฝั่งของนาคเองไม่ยินยอมครับผมก็เลยขอเกิดสงครามขึ้นครุฑที่เป็นบริวารของสินไซอยู่แล้วก็เลยลงมาต่อสู้ช่วยแล้วก็ชนะมาได้ครับผม ครับผมเรื่องราววรรณกรรมสินไซยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ชุมชนสาวัตถีของเราอยากจะเชิญชวนทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชม เยี่ยมเยือน แล้วก็มาศึกษาเรียนรู้ที่ชุมชนของเรานะครับ ชุมชนของเรายังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ความเชื่อของชุมชนคือเหล่าพระเจ้าครับผม พวกเราพร้อมต้อนรับทุกท่านไปอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณครับ